เนี่ยเรามาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนับถือ และคือวันนี้ดิฉันขอยกมือวันท่าพร้อมทั้งคณะสงฆ์คณะราชการทั้งลูกหลานพลเรือน แล้วทั้งเสมียนกรรมกรประชาชนชาวไทยราษฎร ลำวันนี้ถ้ากระตุกบกพร่องดิฉันขออภัยขอคุณประกอบใจคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วสามประการคุณบิดามารดอนและคุณบิดอนมารดามาปกปักรักษาให้มากลุ่มมาเลื่อมบ่ลำ ใบ โอ้ย ละนอ คนฟัง เอ่ย และแม่นว่าเดี๋ยวนี้ก็สาธุเด้อข้าเขาย่อมือบายสาธุเด้อข้าเขาย่อมือบายถวายผู้ทุกแห่งนั้นเด้อพอผู้แสดงบอกให้กันในเรื่องเบื้องลำทุกที่ลำคุณแห่งอาจารย์ทุกที่ลำคุณแห่งอาจารย์มาประทานย่อยกซอยคุณหนุนคำอีกอย่างหนึ่งคุณประทำสามตัวให้น้ำสู้อยู่ซอยคุณอ้อใหญ่อ้อหน่อยน้ำหวยยาวางยานั่นหลายาเด็กขาดข้างเขินจากคำก่อนให้เด้อพอให้มีบอนเสียงใสใหม่ละมุนคุณคำจบบทลำจังมานอบทก่อนบทอ่อนซ้อนซ้อนนำคุณอาจารย์ขอให้มาซอยลำนำข้าอย่าไรผู้ขาใดปากบาตาหลิงผู้ขาใดปากบาตาหลิงคำบ่จริงผู้จ่าอย่าได้มีมาตองลำสลองหายฝูงคนชมซึ่งอยู่ในคืนมือนี้ลำเลียงแต่งก่อนลำและก่อนมันเป็นคู่กันมาลำและก่อนมันเป็นคู่กันมาสนนานาเพราะควรมวลพ่อฟังใดใครหัวขอไปยกคดีสีจังแถลงคำบอกเรื่องเพียงใดไปก่อนสาธุหรือขาก็ก้มกราบไหว้เก่ากระหม่อมจนผมเด้อคุณพ่อคุณประพมนาคลุกนาคเน่าน้องข้างพอสลังคุณอาวคุณอาวคุณอาบาวนั่นเด้อพ่อขอให้นำแนบเนาวนำขายาไลอีกแต่หนึ่งปีอยู่ไตเรือมวยงอมแง่แค่ดินขอนั่นละขอให้อินสู้ซักซอยสู้มาอยู่พระผีผู้ผีดาวสามปะกาผู้ปั้นหกลูกพ้นงามดังแต่ไม่แนมขาผู้ลำคุณพระพุทธขอให้มาซอยลำคุณพระพุทธขอให้มาซอยลำก็นำซอยถึงสุขยานั่นละยาได้มีความทุกข์ยากกระใจข้าแขนทั้งพ่อแผ่นพ่อฟ้าพ่อป่าให้มาจ๋าไขปากยามี นามุนจันให้มาเข้าใส่ใจคุณนั่นละคุณพระพุทธนั่นได้ตั้งกบทั้งบนเด้อคุณพระประจำชนให้มากวมกับมอมฉันทั้งนานั่นเด้อพอสังกษาให้มาอยู่ใครขอเสียงอ่อนบุขาบ้อนทอนี้ให้มาพร้อมพามกันแม่เด้อพอสังกะสีผู้ปั้นผู้เบาหล่อสาวนางแม่เอ้ยแม่สังกะสาคนจัดแต่งแปลงลมเบาขอนั่นละขอให้มาเด้อเจ้าทางสองผู้ยาเมื่อนี้เด้อข้าจะได้ต่อตาบาชันสู่ต่อเขาแม่นั่นละแม่บุญทรงผู้เขาผู้บอกเราความจริงขอนั่นละขอให้กิ้งน้ำเหลาดำอินลมยองลมยองคุณทั้งสองตัวเจ้ามารดาพ่อแม่ขอให้แล่ลำขาบายามก่อนอ่อนแขนให้นั่นเด้อให้ลูกย้ำอ่อนแอนอ่อนแอนให้คนลำมองตาให้มหานิยมสักปล่อยตาผู้ใส่หน่อยให้เด้อพ่อยน้ำติดน้ำหอยติดตามแต่ละสีนั้นเด้อพ่อคุณติปิดติปีคุณพุทธานาโซนนำขาบัดทำฮอนผู้ขาเด้อผู้ขาลำและฟอนและฟันเนี่ยมันมวนมวนหูกับคุณผู้คุณพระจือจำนำไว้กับตังคุณพระรัตนะใจแก้วทั้งสามเป็นเทพพระอินทร์อยู่ฝ่ายน้ำกองสวยสู้ขอนั่นลาขอให้ผู้ขาหูทุกปองของธรรมเด้อคุณพ่อผู้ขาลั่นจะพิษหวยอ่อนบานปันน้ำย่ำเด้อพ่อย่ำเขาทำเมาแก่แปะไปให้ถือซอสมองไว้ดังน้ำไหลเรื่อยบ่เศร้าย่ำนั่นลาย่ำว่าผู้ขาเบาขันยังไว้แนวใดขอนั่นละขอให้ไหลปันลมปองแป๋วแถวทางแค่ทางย่ำสว่างก่อนติ่นจะบากลำไข่มวนให้เสียงนวลขึ้นหน้าพ่อปานป่าหลวงบนให้นั่นละให้เสียงดังจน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 ไปถ่วงหมู่คนฟังเด้อคุณพ่อให้มันดังปันก่อขันนวลหูขี้คอยให้นั่นละให้ก้อนค่อยตาแหงตาแหงงามแสดงก่อนลำก่อนลำไม่มีตุ้มมีมงบาที่คุณสีลมขอให้มันถึงต้องยะขัดของกองใด กองใดยะขัดของกองใดฟังเด้อเจ้าเฒ่าแก่ขุนสารฟังเด้อเจ้าเฒ่าแก่ขุนสารได้มาฟังลำหลานในวิไลรุ่นใหม่ตลอดคุณแม่ใหญ่พี่ป่านาอาวผู้นั่นล่ะผู้หัวงอกหัวขาวเขียวคู่เขียวลอนเด้อคุณพ่อแม่ลูกเต่าเหล่าอ่อนน้อยเล็กเด็กเดียงเมื่อในสัตว์ท่าแห้งทำบุญลำเลิศเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นมีสัตว์ท่าเกิดยังไงไพศาลจังไปจ้างเอาลานละวิไลมาเอวท่านว่าแล้วกาคือสัตว์ท่าจริงท่านว่าแล้วกาคือสัตว์ท่าจริงนี่เป็นเครื่องอ้างอิงหลักการประกอบเด้อคุณพ่อกระดำลีเห็นชอบแบบอย่างน้ำกันไปทางขึ้นละสวรรค์จริงจริงคักแน่ปากการยังรักษาศีลเอาแน่แต่ขอปานาเด้อคุณพ่อจังจะถึงสุรามีไรผลลา ผลลาสิกินเป็นระยากาบ่ขาดปานใดมันสิขาดออกไปก็ยังเหลืออยู่สีท่านแก่แล้วให้คิดเบิ่งทีทีน้ำใสใจจริงแม่ไอ้แม่ยาสุไปขานิ่ง ขานิ่งท่านแล้วตองแล้วอย่าเป็นหมาอ่างแก้วอ่างแก้วนี่แกแสแกแสมันสิพิษคำแก่หมูนี่นักปราชญ์คำนั้นละคำมุทะมุยาเป็นสั่งสอนมาพุทธ ศาสดากะยังถือลำเลิศแม่นนั่นละแม่นสิตายแล้วเกิดกะให้นับถือเอาเป็นสิ่งของของเฮาอย่าเดินทางผ่านใหม่บ่นั่นละบ่ให้ตกให้เลื่อยล่าลอยถอยหลังขอได้พอขอที่สามนั้นย่างหูหน้าตามืดทำได้พอทำนี่เป็นเครื่องเปิดซีปองทางไปเปรียบประดุจดังไฟมีตะเกียงหงทำนี่ละทำมีผ้าพงพงมีไฟฟ้าแรงสูงนี่เด้อพอนี่เด้อแม่นี่ละเป็นเครื่องจุงเมื่อถึงมือตะไตสีพระลงไปไหมอาเวจีจุติเป็นเศรษฐีไตเต้าเนื้อฟ้าสวรรค์พวกนั้นล่ะพวกอาจารย์ไปนั่นจะได้จนเสียดายเด้อคุณพระอุปมาคือเฮาไปฝากข้างหลวงไว้มันนั่นละมันบ่คือไฟไหม้ไปจนมันญาติเบียนแม่สิแพงคาลานท่านใดก็บ่เสียมันนั่นละมันบ่คือบุกเบี้ยที่ถูกเขาทอนเสียเด้อพอเสียและหลอนและลักจอบขโมยชาวบ้านเงินเด้อพอเงินเนาะท่านไปนั่นบ่คือเงินเสียโบกขั้นหาโจกกอบใส่ไปแล้วสิตามาในชาตินี้บ่ว่าแต่ชาติหน้าสิมีผู้สรรเสริญแม่เอ้ยแม่อย่าไปพ้นน้ำไหมปานม่อนโตมอนโตมันจะมาแต่คอนแหของกระบ้องวนล้วนคานั่นเด้อพอไปยืนจอบมองป่าจักบะฮอนบ่ฮอนเบิดมือกะบ่หิวไปนั่นลาไปฟังทำนานาหิวคิดแต่สิมาเฮือนเทศแต่แม่เทศบ่จบพ่อกันบาบาลืมตัวมอนมอนนั่นละมอนอยู่เถียงหน้าหน่อยบ่อยมาเพิ่นทำทาไปจังหันพาบ่ท่านยัดถาผาดตะลืมแก้มมอนมอนนั่นไปจะสวนบาดเด้อแม่บาดไปสาไปสอนมอนอยู่จอท่าเบิดมาเด้อแม่มาบ่พากันคิดห่วงใหญ่ทางบ้านมีนั่นละมีแต่บาเอามันเป็นจังไดสิได้ปลาดูตัวใหญ่สู้ใส่ขอนใส่ไม้จนหลอนกับบ่ยังบาดว่าตัวจะปืนดังป้องปังตำไฟใส่แดนเด้อคุณพอยกหุบของล่องเฮือนแต่ได้ยินเขาเบาบาดนั่นละบาที่เอาเขานั่นบ่กลัวตายย่านบาปจะเกินบาหลาบแล้วว่าเขาจ่อไหลทันแม่เอ้ยแม่คนเฮาเป็นจังสันจังสันดอกพ่อแม่สัตว์ทายเศร้าสหโลภาขอบงำจำใบข้านั่นละพระกันไหลสาป่าอาวอาพ่อแม่หันมาทางพี่แน่ผู้ตะองค์เพิ่นหามขามใบจะกระทำบุญบาปกรรมล่างใส่บ่มีมิตรไปแล้วพอไปพ่อไปพ่อมันผู้ตะองค์ทรงสีเฮานั่นละเฮาสิหาหยังล่างสาสมมีออกนอกจากสามอย่างนี้สิ่งหนาจะได้ไล่เด้อคุณภาษาละธรรมนำได้พี่น้อยใหญ่ตัวเนนผู้นั่นละผู้เพิ่นมีศีลธรรมผู้ตะองค์ทรงสีแม่เอ้ยแม่สิเอาแฟบมาถูเอานั่นละเอาสบู่มาล้างมาล้างสาสางบ่มีออกนอกจากพระมุนีเพิ่นบัญญัติดัดไปผู้ใดได้อย่าล่วงเกินล่วงเกินผู้ใดได้อย่าล่วงเกินเป็นจังไหนพ่อแม่พี่น้องปองไป พ่อแม่พี่น้องปองไปเกือบเป็นข้อแตกตายนอผ้ากันห้องเอื้อกระจึกคือกองเอื่นไปด่าหมอลำหมอลำปล่อยสถาไปนำละซ้ำปีสีแม่ว่านั่นละว่าสถาเห็นแก่ว่านั่นละว่าสถาเห็นแก่ความเบาเขาดีฝ่าให้ลำในที่อ้อยจ้างมาแล้วตัวแล้วตัวจ้างมาแล้วตัวบางคนเบาไป ทั่วจำจะสำเบ้าเด้อแม่เบ้าประสดหมอลำเป็นฐานบางอาจบางนั้นละบางคนนั่นก็ขลาดขึ้นไปซองประตูแม่มันสั่งยังอูบ่ค่ายกับบ่แตงกับบ่แตงสิเอาขอนแกงใส่หัวมันตายบางนั้นละบางคนเบ้าเสียหายอาฆาตมาไตข้าละละข้าลาข้ากายให้ กายให้นี้แม่มันเด้อบางคนอื่นลูกหลานสาวลูกเสียวนั่นเด้อพอกูอยากตอบผู้เหี่ยวนี่มันแท้นั่นลำเรื่องนี้ละเรื่องนี้ขอท่านนำสาบสาพ่อแม่และนั่นละจังสิเฝ้าเห็นแก่ความเบามีเซิงบ่ท่านหนึ่งสมควรหลอกคา หลอกคานาฬิกาสันตั้งตามเคยห้องแอวป่าดีบ้านเมืองแล้วเคยจ้างรับงานพวกทุกท่านอย่าไว้ปากก่อนโศกพวกทุกท่านอย่าไว้ปากก่อนโศกหาเวทีจนลบหยอกใจฉันเล่นถือได้พอถือว่าเป็นคนเจอันตาพานหัวจุกโศกไปยังมูเจ้าเล่นหน้าส่วนฉันเด้อคุณพ่อวิไลวันวานันหมอลำเอกจังหวัดแม่ไอ้แม่โลประพันธ์สันทับดังเทวดาน้อยไผนั่นละไผนินทาหรือปอยหรือปล่อยตายไปสัตว์ไม่เกินที่สันเสียใจ สาธุเด้อผู้ปล่อยสาธุเด้อผู้ปล่อยให้ของน้อย ทอดักเด สาธุอย่าให้มันไงน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นเด้อผู้ใดว่าก็ดีผู้ใดเบาก็ได้ว่า
ข่อยเขามานี่เขาบ่ได้ยินผู้ใดปล่อยจักคนนะ เอาขึ้นนะก็เจ้าซ้ายมันไงซะข่อยบ่ได้ยินว่าปล่อย
ข่อยได้ยินอยู่มันปล่อยไปทางโทรศัพท์ไปน้ำลมมันลมแห้ง มันตกไปหอดบ้านข่อยพุ่นเถียงกันเสียแล้ว ผู้หนึงอยากได้ตะเว้น ผู้หนึงอยากได้3 ทุ่ม บาดมันลม